เออ
สุรินทร์สิ
ไม่ไม่ให้มึงเห็นฮอตหรอก
เออ เออ
เออ ไม่เห็นฮอตเลยเออ
เอาไป
ไม่ให้มึงเห็นฮอตด้วย
เออ ไป
เออ ดูครับเซียนครับเซียน
เออ ไป ไป
เออโอ้ยดุดันดุดัน
ไป ไป
อืม
เออ ไป
เออ
ไป เออ
เออ แน่นอนนะว่ารอพอกับคนขับรถครับ
โอ้ยจะมากินบ่เนี่ย
เจอกัน
อาแอบฟรี
ปะทะกันดูเดือด
เอ้ย เจ้าสิมากินฟรีข่อยยังข่อยกักสามคนได้เลยน่ะ นี่ย่านยังนี่ เออ
อืม
ตายฟรีซ้ำบัด
ถามว่ามึงจะไปไหนมึงจะไปไหนรำคาญมึงมากเลยเนี่ย
เออเออ เอาเอา
โอ้สิให้กินบ่อ้าว
ม
เอาเก
ให้กิน
า
ณฑ์อ่ะ
เออให้กินเออ
กิน เอาละครับ
เอาไป
เอาเอาเอา
เอาไป
เอากูเกณฑ์เนี่ย
ไป
กิน
ไป
ไปที่ละหลอดที่ละ
บ่ต่อว่ะ
มาประตูออกนะเออ
เออลืมลืมข้าวลืมข้าว
บ่ต่อว่ะเมื่อกี้
บ่ยังมาได้เปรียบอยู่
ต่อ ไปต่อ
มาเลยครับมาเลย เออ
ต่อมันทำไมเดี๋ยวมันก็ตาย
จอดใส่อะไรแอด
มาทำอะไรกันตรงนั้น
เอาที่คอยบ่
เออ
เออ
เอา
อืม โอ้ยแอดได้เปรียบแล้วนี่
โอ้ย ไปที่ละดิเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ถ่ายยังนี่แท่งสองเลยได้เนี่ยเอาไปจอไปดิ
เออ
โอ้ยกินให้กินมา
กินอย่างเดียวไม่สนใจ
กินอย่างเดียวอ่ะ
เออกินอย่างเดียว
โอ้ โอ้ยมวยบูมวยบูตัวนี้
ตาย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 วะโอ้ย ให้กินบ่นี่ ข่อยก็ให้กินเร็ว
อืม
เอ้า
แจ๋ว กินกิน
กิน เออ
รวย
นี่นี่นี่การสะบัดมือโอ้ย
ปั๊บแม่
เอาเมีย
เออฮะ
กล้าบ่
มันจับกินซื่อๆไปยังไงเนี่ย
เออก็จับกินแม่เออ
เออ ก็จับกินแล้วนี่เอ
เอาฟ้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 าเขาใส่เนี่ยฟ้าเขาใส่เนี่ย
อ
อะ
ฟ้าใส่เด้อฟ้าเขียวเด้อใส่เด้อเออ้
เออ เออโอ ย สุรินทร์เมื่อสุรินทร์โดนแล้วสุรินทร์
แพ้มึงได้ยังไง
เจออุบลเว้ย
ไหนวะ
เออ
แพ้มึงได้ยังไง
บอยบอยเกียร์มันยังไม่จบอย่าเพิ่งรับศพทหารนี่โอ
กิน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  กินเออ้
ย
กูแพ้มึงได้ไง
มีแต่คำคุยอีหลี
เออ
เอ๊ะกูแพ้มึงได้ไง
วะ
เออโอ
มากิน้นี่เออ
ย
เคลียร์
ไปจบ
ไป ลูกเข้า
ฝากความแค้นไว้ก่อนเดี๋ยวอีกตานึง
เอออีกตาหนึ่งตาหนึ่ง
ตรงนี้มาแต่เช้านะเอ็ด
เออพรุ่งนี้มาใหม่นะกู เจ็บแล้วจำ
ปล่อยเสียติดปีกเนาะ
เออ มางามๆเมื่อกี้แพ้เสย
หาจุดอ่อนมันไม่เจอมันจะออก
อืม ดูดีดูดีมานี่ดูดี
เขาเอาก่อนเลย
นิ่ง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 
เขาเอาก่อนเลย
อืม มีการต่อก่อนวะท่าน อืม
สามเลยอ่ะ
สามสามสาม
อยู่ตรงนั้นแหละ
สามสาม โอ้ยหัวดีอะเหลี่ยมดีวะ
สี่สี่
สี่สี่มันหยัง
เอาออกอีกเอ๊ะจะไม่ให้ไปไหนเลยวะวะ
เออ เออ
ไปแล้วกัน
เอาไปที่เบิร์ดตาเดินก่อนกัน
รอแทรก
อืม สวยงาม
ไม่มีอ่ะหมดตาก่อนเขาแน่หมดตาก่อน
อืม นับตานับตา
นับตาเลยทีเนี้ย
ไอ้ไอ้เราบอกให้ตั้งรอตรงเลยเราเราโง่ไปเลยนะ เดี๋ยว
อืม
เอาไอ้แก่ไอ้บ่
แก้แก้
ไม่ออก
เออ
ได้อยู่ สูสี มายังไม่ขาดเลยกินได้อยู่แล้ว เอา เอาใส่ฮอตใส่ฮอตเขาก่อน ใส่ฮอตเขาก่อนเออใส่หมวกเขาก่อน มันจะได้ลม
เออ ไปยง
อืม
สู่เขา
อืมตื่น
โอ
หอมเลย้
ยไปถ่ายเลย
โอ้
ไม่ได้ยังไง
ตายไป
กูยอมมึงเดียว
เอาอยู่เบิดมือเอาโลด
ฮะ ห่วยเขาบอกให้ว่า มากับเราที่เลือกยังเขาบอกเขาบอกไป
ใคร
เออเลือกเราเนาะ มาผมได้ครับได้ครับ
อืมไปไก่เขากินเหล้าหึ่งโดนอืม ใส่แมสใส่เมือดเนี่ยผม โอ้
เฉยๆเนี่ย
เออ เอาละครับ
ก่อนหนึ่งไรอ้าวเอาก่อนเลย
โอ้โหอ้าวโดน โดนเลยโดนโอ้ยอม
สอง
โดนสองเลย
สองทำนะ
มามา เขาเอง
นึกว่าเขาหาไม่เจอไปลุก
มากล้าเล่นเลยเว้ยเอาจับ
ยันแพ้เว้ย
ย่านแพ้เว้ยเอา
ยันแม่
ตั้งกล้องเลย อ้าว อันนี้จะตายวะได้วะตาเนี่ย
ได้ได้แล้วเร็วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อสอนมวย ปึ๊บ เร็วเลยปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้จิกเร็ว ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป มันต้องซ้อมต้องซ้อมนักกีฬาต้องซ้อม มันจะได้เก่งๆ ซ้อมให้หนัก โอ้ยกินดิดิกิน อ้าวเดินให้กินก็กินตัว
โอ้ ยเนาะ มันก็เบิดเท่านั้น
เออ เออ เลิกปึ๊กปึ๊กโอ้กินคืนแล้ววะ เอ้าเข้าฮอตดีกว่าโอ้งั้นกินเลยกินเลย ปั๊บ ฆ่าเลยฮอต เอาไปเลย
ขาเลย
ฆ่าไป นะ เข้าใหม่ได้ สบาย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  โอ้ยเจอแอดได้วะ เจอแอดได้วะ เจอแอดได้วะ
เอ้ย
เบิดเลยบ่
เจอแอดได้วะ เรียบร้อย
อีไปโยงนี่สิแก้มืออยู่นี่เนี่ยนะ เออ
ยอด
เออ
มาแอดมามามึงคำคุย
เอ้
มา
ไปหมดเวลาแล้ว
ย
หมดเลยบ่
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับโอ้หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ไปโยงมา
อ่า
เออแล้วสิแก้มืออยู่นี่
โอเค
แล้วแก้มือเนี่ย
เก็บไว้ดีๆแล้วนั่นน่ะ
ดูบรรยากาศครับ
เออ เดี๋ยวไปเสี่ยงไป
บรรยากาศ ช่วงบ่ายก่อนทำงานครับบรรยากาศครับบรรยากาศ
มันเลยไปน้ำหาเว้ย เงือด
นี
เจ้ามือเออ่เจ้ามือ
สมอง
มวลๆครับ
เออเก็บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
พวกมาใส่เออ
ก้องยโสธร